ในระหว่างที่ท่านพ่อลีธรรมธโรจำพรรษาที่ประเทศอินเดียนั้น ท่านได้รับจดหมายติดต่อจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโส ประสงค์ใจท่านกลับวัดบรมนิวาสด่วน โดยปรารภว่าอายุมากต้องการให้ท่านพ่อช่วยแนะนำจิตภาวนาให้ และจดหมายด่วนอีกฉบับก็คือจดหมายของพระวิสุทธิ์ชาวไทยที่มาบวชในพม่า ต้องการให้ท่านกลับพม่าด่วน เพราะทางเจ้าแม่สุทันตะจันทเทวีได้รับเงินเดือนจากรัฐบาลพม่าซึ่งเกิดจากการช่วยเหลือของท่านพ่อแล้วบุตรธิดาของเจ้าแม่ได้ชักชวนญาติมิตรสหายสร้างวัดถวายที่เมืองย่างกุ้ง ขอให้ท่านพ่อรีบมาจัดการด่วน ส่วนจดหมายธรรมดามาจากวัดป่าคลองกุ้งญาติโยมทางจังหวัดจันทบุรีเร่งเร้าให้ท่านกลับวัดโดยด่วน เมื่อออกพรรษาแล้วก็รับจดหมายด่วนจากพม่าอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการสร้างวัดไทยในประเทศพม่า ท่านพ่อตัดสินใจเดินทางไปพม่าอีกครั้งแต่ก่อนกลับ ท่านจะต้องไปกันกัตตาก่อน ระหว่างทางได้แวะนมัสการปูชนียสถานมาโดยลำดับมีโพธิตรัสรู้ที่พุทธคยา และสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งเช่นแม่น้ำเนรัญชราบ้านนางสุชาดาอโนมานทีมุจรินอาชาปาลนิโคต ภาพที่ยังจำติดตาตรึงใจศิษย์ผู้ติดตามอยู่จนบัดนี้ก็คือ ขณะที่เดินทางไปถึงบ้านนางสุชาดา สุชาดากุดี แขกชาวอินเดียที่เฝ้าสถานที่อยู่ต้องการจะเจิมหน้าทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาท่านพ่อจึงยินยอมตกลงให้แขกใช้แป้งเจิมหน้าพร้อมกับยิ้มและหัวเราะหึ่ๆและอุทานว่าไอ้พวกผีกระสือ พร้อมกับให้สิทธิ์จ่ายเศษเงินตามระเบียบ เมื่อคณะกรรมการสร้างวัดไทยในประเทศพม่าทราบวันเวลาการมาประเทศพม่าของท่านพ่อลี ต่างพากันมารับที่สนามบินย่างกุ้ง แล้วนิมนต์ท่านไปสู่วังของเจ้าหญิงพม่าในวันนั้น เพื่อเข้าสู่ที่ประชุม โดยมีคณะกรรมการประกอบด้วยบุคคลที่เป็นเชื้อพระวงศ์ข้าราชการพ่อค้าข้าบดีประมาณสามสิบคนเศษ ร่วมประชุมปรึกษาหารือเพื่อจะจัดซื้อที่ดินสร้างวัดในจำนวนเนื้อที่ประมาณเก้าเอเคอร์มูลค่าราว สามหมื่น รูปีเมื่อท่านได้รับทราบโครงการย่อๆแล้วก็กลับไปพักอยู่ที่พระเจดีย์ชเวดากองตามเคย ทางคณะทูตไทยประจำประเทศพม่าได้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่รวมทั้งคนไทยซึ่งอยู่ในเมืองย่างกุ้งหลายสิบคนยินดีช่วยเหลือและดีใจที่จะมีวัดไทยในเมืองย่างกุ้ง เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ท่านได้เดินทางกลับประเทศไทย เพื่อมาติดต่อกับคณะรัฐบาลและคณะสงฆ์ให้ทราบเรื่อง โดยพักอยู่กับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโส ที่วัดบรมนิวาส เมื่อทราบว่าจะมีการสร้างวัดไทยในเมืองย่างกุ้ง พระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ทรงสมณศักดิ์บางรูปก็ได้แสดงตนเป็นเจ้ากี้เจ้าการว่าจะทำเรื่องนี้เสียเอง โดยแสดงความหมายในทำนองว่างานนี้ท่านพ่อลีทำไม่สำเร็จหรอก ต้องเป็นท่านเองเท่านั้นที่จะกระทำได้ เมื่อท่านพ่อลีทราบเรื่องดังกล่าวเช่นนั้น จึงปล่อยมือในเรื่องนี้ ไม่ขอเกี่ยวข้องอีก และองค์ท่านก็ได้มีจดหมายถึงเอกอัครราชทูตไทยในประเทศพม่าขอถอนเรื่องนี้ ในที่สุดเรื่องนี้ก็เงียบหายไป จนทุกวันนี้ ก็ไม่มีใครสร้างวัดขึ้นที่นั่นอีกเลย